Calm and Wisdom สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอเรื่องสุขจริงไม่ได้อยู่ที่ได้แต่อยู่ที่ใจนะครับ หลายครั้งเราเข้าใจว่าถ้าได้มากขึ้นเราจะสุขมากขึ้น แต่ในความจริงแล้วคนที่มีมากใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไปนะครับ และคนที่มีน้อยใช่ว่าจะทุกข์เสมอไป ความสุขจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวน แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของใจที่รู้จักพอหรือไม่นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สันตุฏฐีปรมังธนัง สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง หมายถึงคนที่พอใจในสิ่งที่มี ย่อมพบความสุขที่มั่นคง เพราะเขาไม่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใด ไม่ต้องแข่งขันเพื่อเอาชนะใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบจนรู้สึกด้อยค่า การฝึกใจให้รู้จักพอ เป็นการฝึกที่สำคัญในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยแรงกระตุ้น ทั้งโซเชียลมีเดีย การบริโภค และค่านิยมความสำเร็จแบบวัตถุ ถ้าเรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ เราจะเริ่มวางใจได้ ไม่หลงไปตามกระแส และค้นพบความสุขจากภายในอย่างแท้จริง สุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่คือใจที่ไม่ดิ้นรนไปมากกว่าสิ่งที่จำเป็น ใจที่รู้จักพอ คือใจที่อิสระจากความอยากที่ไม่มีวันจบสิ้น Calm and Wisdom ธรรมะจริง ใช้ได้จริง ในทุกช่วงชีวิต